สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรัญญาสมสุวรรณ ชื่อเล่นชื่ออ้อ อายุ 32 ปี เป็นผู้นำอชของตำบลสวนแตง อำเภอละแม จังหวัดชุมพรค่ะ ค่ะ หน้าที่หลักของผู้นำชุมชนนะคะ ที่ปฏิบัติอยู่ตอนนี้ก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลจปฐ การเข้าร่วมกิจกรรมการทำแผนพัฒนาชุมชน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมกลุ่มในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีกิจกรรมของกลุ่มกองทุนเงินล้าน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กิจกรรมโดดเด่นในการเป็นวิทยากรสัมมาชีพนะคะ ตอนนี้ก็จะมีการเลี้ยงปลากระพงขาวในบ่อดินค่ะ การเลี้ยงปลากระพงขาวของเราก็จะเป็นการเลี้ยงแบบผสมผสานนะคะ ในบ่อก็จะมีปูดำ มีกุ้งขาว มีปลาหมอคางดำ ระยะเวลาในการเลี้ยงปลากระพงนะคะ จะเริ่มขายอยู่ที่ 5-6 เดือนค่ะ 5-6 เดือนปลากระพงของเราก็จะอยู่ที่น้ำหนัก 1 กิโลขึ้นไป ช่องทางการตลาดก็จะมีการเปิดบ่อให้นักท่องเที่ยวมาตกค่ะ อยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 130 บาท แล้วก็มีแม่ค้าตลาดมารับซื้อวันประมาณ 30-50 กิโลค่ะ จะเป็นการขายเรื่อยๆ ไม่ได้เปิดขายยกบ่อ การขายแบบนี้ก็จะทำให้เรามีทุนเลี้ยง ทุนซื้ออาหาร แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นการใช้หนี้ค่ะ ความต้องการปลากระพงของตลาดณเวลานี้ก็จะมีแม่ค้าในชุมชนมารับซื้อ มีการขายจากปากบ่อถึงผู้บริโภคโดยตรงค่ะ